สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ มีแฟนคลับขอมาอยากให้ทำนาย วิเคราะห์พม่า ลาวเขมร จากนี้ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะเอาเป็นว่าแม่หมอจะดูจากนี้ไปสัก 2-3 ปีแล้วกันนะคะ รู้สึกช่วงนี้แฟนคลับแม่หมอค่อนข้างจะ ติดเทรนในเรื่องของการเมืองเนาะ เราก็ต้องตามอ่ะเนาะเพราะว่าการเมืองมันก็คือปากท้องของประชาชนอย่างเราเราโดยตรงนั่นแหละค่ะรัฐบาลดีประชาชนก็จะได้ลืมตาอ้าปากเนาะก็สำคัญมากสำหรับ ทุกๆคนเนาะ ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า พม่าลาวเขมรจากนี้ไปสัก3 ปีจะเป็นอย่างไรคือหลายๆคนนะอาจจะมีแนวโน้มที่จะย้ายฐานการผลิต ไปพม่าไปลาวไปเขมรหรือที่ไหนก็แล้วแต่หรืออาจจะมีเครือญาติทำงานอยู่ ประเทศเหล่านี้ก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยจากนี้ไป3 ปีเนี่ย ทิศทางของแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ก็ดูเป็นแบบคร่าวๆเนาะ เอาประเทศไหนก่อนดี เอาพม่าก่อนไหมพม่า ตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> เป็นปัญหาหนักกับประเทศไทยคือแรงงานข้ามพม่ามาเยอะมากนะคะแล้วก็ จะมีการ เรียกร้องสิทธิ์ขอจดทะเบียนขึ้นแรงงานต่างด้าว ขึ้นอะไรนะขอสัญชาติไม่ใช่ขออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็คือให้อยู่ประเทศไทยอย่างสิทธิ์เสรี ทีนี้ก็เห็นมีการประท้วงกันอยู่เนาะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่า ประเทศไทยควรจะ ดูแลคนไทยให้ลืมตาอ้าปากให้อยู่ดีกินดีก่อนไหมคะแต่ละประเทศมีผู้นำของตนเองนะเขาย่อมที่จะดูแลคนของเขาได้นะความคิดส่วนตัวแม่หมอนะคะอาจจะไม่ถูกจริตกับใครก็ต้องขออภัย ทีนี้เรามาดูไพ่ดีกว่าว่า พม่าต่อจากนี้3 ปีจะเป็นยังไงนะคะเอาคร่าวๆนะ The Magician Knight of Pentacles 3ถ้วย8ดาบแม่หมอมองว่าเรื่องของการเงิน การลงทุนในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของพม่า จากนี้ไป3 ปีน่าจะ อยู่ในสภาวะที่ชะงักงันนะคะสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสภาวะที่การเงินการลงทุนถ้าคุณคิดจะไปลงทุนพม่า ก็อาจจะดูพื้นเศรษฐกิจหน่อยนะคะก็คงจะ ไม่ได้ต่างจากประเทศไทยสักเท่าไหร่ในระดับที่ว่าตรงที่ว่า รวยกระจุก จนกระจาย คือประชากรทั่วๆไปนะคะในระดับรากหญ้าลงไปก็คือยังคงอยู่ในสภาวะ8ดาบคือมันเหมือนไม่มีทางออกอะธุรกิจการลงทุนใดๆนะมันลงทุนได้ยาก การเงินฝืดเคืองการเงินฝืดเคืองธุรกิจหมุนไม่คล่องนะคะ ดังนั้นแต่แม่หมอก็มองว่าเอ้ยมันดูจะเป็นเหมือนกันทั่วโลกแหละมั้ง ของไทยก็ไม่ได้ต่างจากของพม่าละค่ะโดยเฉพาะปีหน้าเศรษฐกิจมันก็คงจะดิ่งลงไปอีกนะคะตามที่แม่หมอได้ดูคลิปเกี่ยวกับประเทศหลายๆคลิปเนาะโดยเฉพาะประเทศไทยว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ ของพม่าก็เหมือนกันจากนี้ไป3ปีก็ เศรษฐกิจในพื้นบ้านเขานะคะก็ไม่ได้หมุนคล่องนะก็ค่อนข้างจะติดชะงักติดแงกเหมือนกันเลยค่ะผู้คนเห็นไหมผู้คนจะยากจนแล้วก็จะหลั่งไหลออกนอกประเทศของตนเอง ดังนั้นถ้าคุณมองว่าคุณจะเข้าไปพม่าลงทุนแม่หมอมองว่าคนพม่าน่ะกำลังจะออกมาข้างนอกออกจากประเทศเขาอะค่ะมาลงทุนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเราเราจะเป็นส่วนใหญ่นะคะด้วยว่าสภาวะการเงินเขามันย่ำแย่หนักเลยล่ะค่ะนะ5เหรียญกับ8ดาบมามันลงทุนอะไรก็ไม่ได้หรืออาจจะไม่ค่อยมีใครไปลงทุนนะคะ แล้วยังไงต่อล่ะ1ถ้วยThe Moon นั่นแหละค่ะคือคนจะอยู่ในสภาวะที่ อึดอัด อึมครึมกับสภาวะผู้นำอันนี้ต้องบอกกันนะ The Magician สภาวะผู้นำสภาวะเกี่ยวกับการลงทุนสภาวะการเงินแม่บอกว่าการเงินค่อนข้างจะย่ำแย่หนักเหมือนกันนะคะทีนี้ใครที่จะไปลงทุนน่ะคุณก็ต้อง ดูให้ดีๆนะคะดูให้ดีๆว่าคุณจะไปลงทุนเกี่ยวกับอะไร ด้วยนะคะและการลงทุนของคุณก็แนะนำว่าการลงทุนที่เป็นความเสี่ยงพวกหุ้นหรือพวกอะไรแล้วแต่ที่มันเงินอยู่ในอากาศเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะถ้าคุณเป็นคนพม่าแล้วฟังคลิปของแม่หมออยู่นะคะว่าการลงทุนใดๆเงินมันจะมีแต่ไหลออกอ่ะมันไม่มีไหลเข้าคนจะรู้สึกอึดอัดคนจะรู้สึกเครียดสภาวะการลงทุนการเงินและจะพยายามหาช่องทางที่จะออกไปสู่นอกประเทศโดยเฉพาะสองไม้เท้าเนี่ยเพื่อนบ้านก็ไม่ต้องประเทศไหนค่ะประเทศไทยนี่แหละค่ะเขามองว่าประเทศไทยเป็นที่ เฮ้ยลงทุนแล้วมันได้ดีโกยเงินโกยทองได้ดีนะคะดังนั้นประชาชนคนไทยเราก็คงต้อง รักษาสิทธิ์ของเรานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอก็บอกว่าขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะคะรัฐบาล ดีเห็นกับประเทศของตนเองกับคนของประเทศของคนของตัวเองมาก่อนนะเขาก็จะปกป้องคนในชาติก่อนขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะ ขอไม่ตำหนิหรือไม่อะไรใครนะคะขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะเพราะไม่ได้ว่าจากนี้ไปอีก2 ปีเราอาจจะมีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอีกสักคน2คนแล้วก็ได้ไงใครจะไปรู้ประเทศไทยเราเปลี่ยนบ่อยนะคะเปลี่ยนบ่อยช่วงนี้ คืออ่านตามหน้าไพ่ผ่านๆมานะ เอาเป็นว่าการลงทุนเศรษฐกิจไม่ดีคนจะรู้สึกอึดอัดคนจะรู้สึกอึมครึมคนจะรู้สึก เขาว่ายังไงอ่ะคนจะรู้สึกไม่โอเคอะค่ะไม่โอเคกับประเทศของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองมีอะไรอีกสักหน่อยไหม Queen of Cup ในเรื่องของน้ำในเรื่องของภัยพิบัติด้วยนะคะ คือความเป็นอยู่ของคนอะหนึ่งถ้วยกับ The Moon อะความเป็นอยู่ของคนมันจะแย่ลงเรื่อยๆอะค่ะความเป็นอยู่ของคนมันจะยากจนขึ้นเรื่อยๆคนสุขสบายอะ3ถ้วยแค่คนไม่กี่กลุ่มแค่คนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแค่กลุ่มกระจุกอะกลุ่มกระจุกนึงอะนอกนั้นส่วนใหญ่อะที่เป็นระดับรากหญ้า หรือชนชั้นกลางลงมาเนี่ยก็คือตั้งแต่ชนชั้นกลางนักธุรกิจลงมาทั้งหลายแหละอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะคะน้ำให้ระวังภัยพิบัติเรื่องของน้ำนองน้ำ <laughs> ท่วมถูกค่ะน้ำท่วมมีนะคะยังคงมีแน่นอนนะThe Chariot เห็นปะก้าวไม้เท้าผู้คนจะอยู่อย่างหวาดระแวงแล้วมีแต่คนทยอยไหลออกจากประเทศของตนเองอะมาสู่ประเทศเพื่อนบ้านเยอะมาก เยอะมากๆเพราะเขามองว่าเพื่อนบ้านคือโอกาสทองในการที่เขาจะมียกระดับชีวิต ที่มันดีขึ้นนะคะเพราะถ้าเขาอยู่บ้านเมืองของเขาเองเหมือนชีวิตมันไม่ได้ถูกยกระดับขึ้นนะคะ เอาเป็นว่า The Hermit เศรษฐกิจซบเซาค่ะ ซบเซามาก อันนี้เราพูดแค่ภาพรวมเนาะหมายถึงว่าใครที่จะไปลงทุนภัยพิบัตินะคะภัยพิบัติก็อาจจะน้ำนองน้ำท่วมได้เช่นเดียวกันนะคะคนจะมีแต่แห่ออกอะค่ะ เราจะไม่พูดถึงการเมืองการปกครองของเขานะคะเพราะว่า เราไม่ได้ไปอยู่ในประเทศของเขาเราจะไปคุยเรื่องการเมืองการปกครองของเขาก็ดูจะใช่ทีเนาะประเดี๋ยวจะไปละเมิดสิทธิ์ของเขาแทนนะคะมันจะไม่ได้เอาเป็นว่าเราพูดแค่ภาพรวมเศรษฐกิจและคนในประชาชนจะอยู่อย่างอึมครึมอยู่อย่างอึดอัดการเงินเนี่ยย่ำแย่เศรษฐกิจย่ำแย่หนักนะคะเงินมีแต่คนมีแต่จนลงเหมือนกันไม่มีทางออกไม่รู้จะทำมาหากินอะไรยังไงเพราะฉะนั้นคนก็จะหลั่งไหลออกนอกประเทศมายังเพื่อนบ้านเพราะเขามองว่าเพื่อนบ้านจะทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่รัฐบาลไทยอีกแล้วล่ะค่ะว่าจะจัดการกับกลุ่มคนที่เขา แห่กันเข้ามาเนี่ยยังไงนะที่จะไม่ได้กระทบถึงคนไทยในระดับรากหญ้าเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ฝากไปถึงรัฐบาลดูแลเองแล้วกันเนาะพอดีแม่หมอไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะคะก็เลยอ่ะตามนี้นะคะใครที่จะไปประเทศพม่าค่ะตามนี้นะ ขอคร่าวๆนะพอหอมปากหอมคอนะคะ ต่อไปประเทศอะไรดีเอาลาวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเขมรเนาะที่มีกรณีพิพาทกันอยู่เนาะในเรื่องของเกาะกูด มาดูประเทศลาวดีกว่า ลาวนี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับทางไทยนะถ้าฟังจากการเมืองหรือเปล่าคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพม่าแรงงานพม่าแล้วก็จะเป็นเขมรมากกว่าเนาะในเรื่องของเกาะกูดทีนี้ ลาวล่ะถ้าคุณจะไปลงทุนที่ลาวดีไหมเรามาดูตรงนี้เพราะเราเน้นว่าแน่นอนว่าคนไทยหลายคน หรือนักธุรกิจหลายคนก็สนใจที่จะไปลงทุนต่างประเทศเหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งลาวถูกไหมคะเราก็ต้องดูว่าเอ้ยไปลงทุนดีไหม แต่โดยมวลรวมอะ ถึงแม้ว่าแม่หมอมองว่าสงครามนิวเคลียร์มันอาจจะยังไม่เกิดหรอกแต่สงครามกระจุกกระจิกมันยังมีอยู่นะคะดังนั้นมันก็ยังมีผลต่อเนื่องกับสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกและกระทบถึงทุกๆประเทศเช่นเดียวกันนะ มาดูลาวดีกว่าค่ะใครที่มีลูกหลานอยู่ที่ลาวบ้าง ก็ลองดูนะคะว่าเอ๊ะจากนี้ไป3 ปีลาวจะเป็นยังไงเนาะ8ถ้วย อ่ะ เขาเรียกว่าบางทีคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะทุกประเทศก็จะเป็นเหมือนกันแหละ บางทีประเทศเนี้ยเราทำมาหากินไม่ได้ด้วยวุฒิภาวะหรืออาชีพของเราอ่ะมันไม่มีอะไรรองรับเราก็ต้อง โยกย้ายถิ่นฐานเนาะไปอยู่ประเทศที่เราพอจะทำได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะPage of Wands พกไม้เท้า The Chariot 9ถ้วยแม่หมอมองว่า มันมีคน เข้ามาในไทยและของไทยมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายฐานการผลิตไปสู่ ลาวได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะดูทรงแล้วน่าจะเป็น บางส่วนน่าจะเป็นไทยนะคะที่ไปตั้งโรงงานไปตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะคนที่จะจรรีมาฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอาจจะไม่ใช่เฉพาะไทยนะอาจจะไปเวียดนามไปพม่าก็แล้วแต่น่าจะเป็นพวก เด็กเด็กเด็กวัยรุ่นนะหรือพวกวัยกลางคนนะคะวัยกลางคนแบบต้นๆน่ะThe Hermit The Tower ก็ซบเซาพอสมควรเหมือนกันนะ เราเตือนระวังในเรื่องของภัยพิบัติในฝั่งลาวด้วยนะคะว่าอาจจะเจอภัยพิบัติหนักๆได้เช่นเดียวกันนะคะภัยพิบัติในเรื่องของธรรมชาตินะคะธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟนะคะThe Strength ดูซิว่าเป็นยังไงต่อสองไม้เท้า King of Swords นะคะเรื่องของการเงินการทองเป็นยังไงเอ่ยแม่หมอมองว่าเอ้ยถ้าคุณจะไปพัฒนาหรือว่าไปตั้งฐานการผลิตหรือว่า ไปลงทุนฝั่งลาวพอได้นะคะการเงินการทองยังพอจะหมุนได้ดีกว่าพม่านะคะถ้าคุณไปพม่าเงินอาจจะไม่ขยับและอาจจะขาดทุน ย่อยยับได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ บางธุรกิจนะคะอาจจะไม่ใช่ทุกๆธุรกิจและไม่ใช่กับทุกๆคนนะคะเพียงแต่ว่ามีโอกาสเจ๊งสูงไหมถ้าไปพม่าตามหน้าไพ่น่ะเจ๊งสูงคนในประเทศเขายังไม่อยากอยู่เลย แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกๆคนแต่ฝั่งลาวคุณไปได้ค่ะยังสามารถที่จะไปกอบโกยเงินตรงนั้นได้เหมือนว่าการลงทุนในธุรกิจภาคฝั่งลาวน่าจะดีกว่านะคะ ก็ให้ระมัดระวังภัยธรรมชาติค่ะ ส่วนใหญ่แม่หมอมองว่า จากภาคของไทยเนี่ยที่ย้ายไปฝั่งลาวเนี่ยน่าจะค่อนข้างเยอะกว่านะคะน่าจะเยอะกว่าถามว่าคนของเขาย้ายมาฝั่งเราเยอะไหมก็อาจจะมีสลับกันแต่ของเราอาจจะย้ายฐานผลิตไปกับเขาไปฝั่งเขามากกว่าเพราะว่าดูแล้วเหมือนการเงินการทองอ่ะถึงแม้มันจะกระทบทั่วโลกอ่ะแต่รู้สึกว่ายังลงทุนแล้วมันยังได้เงินก้อนมาดีกว่านะคะสภาวะการเงินนะน่าจะดีกว่าพม่าเยอะนะคะสำหรับใครที่ต้องการข้ามฝั่งไปก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้เอาแบบคร่าวๆเนาะ ด้วยคนถามเขาก็ไม่ได้เจาะประเด็นเป็นเรื่องๆเอาว่าต้องการเรื่องอะไรแม่หมอก็ดูในภาพรวมเศรษฐกิจการลงทุนดีกว่าเนาะ เรามาดูเขมรดีกว่า ส่วนของเขมรนี่เดี๋ยวนะ มีลูกดวงอยากให้อัดคลิปว่าประเทศไทยวันข้างหน้าจะต้องรบกับเขมรหรือเปล่าอันนั้นไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้คลิปแค่ว่าเขมรจากนี้ไปอีก3 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้เห็นข่าวในเฟซแบบที่เขาบอกว่าเขาอะไรอะไรเหมืองทองอะไรทองอะไรที่ให้จีนไปเพื่อที่จะ เตรียมอาวุธเตรียมรบกับไทยเหรอคะไม่แน่ใจในข้อมูลถูกต้องหรือเปล่านะแม่หมอก็ไม่แน่ใจนะคะเอาไว้ถ้าใครยังไงก็ลองไปหาดูแล้วก็มาคอมเมนต์ตอบดูนะคะว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไงนะเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ แต่เราดูกันดีกว่าว่าเขมรจากนี้ไป 2-3 ปีเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าคุณจะไปลงทุนฝั่งนั้นดีหรือเปล่า เขมรนี่ก็กัมพูชาจริงๆเขาคือ สห ราชอาณาจักร กัมพูชาหรือเปล่าคะและเขมรเนี่ยก็คือเหมือนชนชั้น พื้นเมืองเดิมหรือเปล่า ที่เขาเรียกกันนะคะเราก็เลยเรียกกันว่าเขมรเขมรนะขแมเขมรเนาะ มาดูเขมรจากนี้ไป3 ปีจะเป็นยังไงบ้างปกติแม่หมอไม่ค่อยได้อัดคลิปเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่นะพอดีลูกดวงขอมาเลยอ่ะอัดให้ เพื่อนบ้านของเรานะคะ The Lovers แล้วยังไง6ไม้เท้าก็ยังคงเพื่อนบ้านเรานี่แหละต่อ2ถ้วย Queen of Swords ในเรื่องของเงินเงินทองทอง มีแต่ความคิดในการแบ่งผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทองเรื่องของธุรกิจการเงินการทองเนาะ7ถ้วย The Chariot ถามว่าถ้าคุณจะไปลงทุนเขมรเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า8เหรียญ <laughs> ภาษาเริ่มเพี้ยน8เหรียญกับ9ไม้เท้าเหรอKing of Wands The Star แม่หมอมองว่าจบด้วย5ดาบ ถ้าคุณจะไปลงทุนในฝั่งของเขมรนะแม่หมอบอกว่าก็ลงทุนได้แหละค่ะแต่ไม่แนะนำให้ลงทุนแบบที่มันหนักจนเกินไปนะคะให้แนะนำแบบว่า พอหอมปากหอมคอนะคะก็ไม่รู้ว่าพอหอมปากหอมคอของคุณเนี่ยคือธุรกิจระดับกี่ล้านนะคะแต่ถามว่าเอ้ยคุณยังพอจะได้เงินมาไหมก็ยังพอจะได้เงินมานะคะก็ยังดีกว่าการลงทุนในฝั่งพม่านะคะแต่อย่างที่บอกนะอาจจะไม่ใช่ทุกๆธุรกิจและไม่ใช่ทุกๆคนนะคะ เพียงแต่ว่า ถามว่าเขมรตอนนี้เขาเป็นยังไงอีก3 ปีข้างหน้าเขาก็ยังคิดอยากจะได้ผลส่วนทางผลประโยชน์ ร่วมกับของคนไทยอยู่ดีนะคะแต่ที่สุดแล้ว5ดาบมันก็คงจะไม่ได้ดังใจหวังนะหมอมองว่าคงจะไม่ได้ดังใจหวัง เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดอยากจะไปลงทุนฝั่ง ถ้าคุณคิดจะไปลงทุนฝั่งเขมรนะก็พอจะได้บ้างนะคะต้องบอกว่าได้บ้างแต่อาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำใหญ่ๆนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะบางครั้งถ้าคุณลงทุนหนักๆเกินไปคุณอาจจะพบกับความผิดหวังก็ได้5ดาบนะคะเขาบอกว่าลงทุนแต่พอดีพอดีก็พอหรือว่าไปลงทุนแบบระยะชั่วคราวอะค่ะ6เหรียญนะระยะชั่วคราวแบบไม่ได้ตั้งปักหลักถาวรอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะน่าจะดีกว่า ถามว่าเอ้ย ให้ระมัดระวังการมีปัญหา5ดาบการมีปัญหาบางอย่างเขาเรียกว่า5ดาบนี้อาจจะหมายถึงว่าคนในประเทศเองหรือกับเพื่อนบ้านก็ได้นะมีข้อพิพาทที่รุนแรงจนกระทั่งความรู้สึกมันอาจจะแย่ต่อกันมากๆก็ได้นะ5ดาบแล้วมันอาจจะมีส่งผลกระทบกับคนที่ไปลงทุนในฝั่งของเขมรไว้ก็ได้นะคะ ถือว่าบางทีถ้าเกิดคุณลงทุนไปเยอะๆคุณอาจจะได้กลับมาเพียงแค่บางส่วนก็ได้เขาบอกว่าให้คอยระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเพราะดูที่สุดแล้ว5ดาบมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนอะ แล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อการลงทุนของนักลงทุนได้นะ อันนี้แม่หมอก็พูดคร่าวๆนะเพราะเราคงไม่ได้เจาะลึกไปถึงการเมืองการปกครองของเขานะคะส่วนภัยธรรมชาติแน่นอนนะทั่วทุกประเทศทั่วโลกมันโดนกันหมดนะคะโดยเฉพาะปีหน้ามันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะหนักขึ้นทุกปีจนกว่าจะถึงมหาภัยพิบัติ นะ <coughs> ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้อาจจะอีกหลายปีอยู่แต่ถามว่าความรู้สึกระหว่างคนกับคนไทยกับกัมพูชา ที่ร่วมลงทุนกันไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเป็น5ดาบความผิดใจกัน ความไม่โอเคต่อกันความที่ไม่โอเคมากๆอะค่ะดังนั้นนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยค่ะถ้าคุณสามารถที่จะเอาทุนกลับคืนมาได้ก่อนหรือได้กำไรแล้วเอากลับมาก่อนแม่หมอก็มองว่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ โอเคนะอันนี้ก็ฟังกันเล่นๆนะคะ บางครั้งการลงทุนมันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าเทคนิคความสามารถวิสัยทัศน์ของแต่ละคนด้วยนะคะบางคนมีวิสัยทัศน์ที่ดี ปัญหาเหล่านี้อาจจะไม่ได้กระทบกับเขาก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกๆคนได้นะคะในการลงทุน อยู่ที่ความสามารถแต่ละคนด้วยนะคะในการลงทุนอ่ะโอเคค่ะตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ